นี่ครับไพ่ถอด กับไพ่ฝืดลื่น สำหรับเป็นเจ้าหรือเป็นคนแทงก็ได้เล่นปอกเด้งนะครับ งานสวยๆนะครับ ขอบทองนะครับตองหนึ่ง ธรรมชาตินะครับทองธรรมชาติ อันนี้ไพ่เสียภาษีนะครับ ตองหนึ่งนะครับ อันนี้ไพ่ฝืดลื่นครับรู้ตัวออก ธรรมชาตินะครับ สำหรับเป็นเจ้าบล็อกเด้งนะครับ หรือเป็นคนแทงก็ได้ นี่นะครับ สนใจ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ครับ เฮงๆครับ สนใจทักมาครับสวัสดีครับ